สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาต รบกวนสอบถามเรื่อง
อ่าเรื่องต่อ
สัญญาเออค่ะหลายหลายคนแบบว่าเออทำไมไม่ต่อสัญญาอะไรเงี้ยค่ะทุกคน
อะไรนะครับทำ
เรื่องสัญญาค่ะทำไมไม่ต่อสัญญาคะ
เอ่อทำไมไม่ต่อสัญคือ ตอนนี้ผมเอ่อก็เป็นนักแสดงอิสระครับผม
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ จริงๆสาเหตุก็คืออยากจะ จริงๆตัวผมเองอะมีความฝันเยอะแล้วก็อยากจะลองทำงานในหลายๆรูปแบบ ซึ่งเอ่อผมแล้วก็ประกบรู้สึกว่าการที่เราได้เอ่อเป็นนักแสดงอิสระมันก็จะทำให้เราได้เจอเอ่องานในหลายๆรูปแบบมากขึ้น ซึ่งมันก็ตรงกับความฝันของของผมแล้วก็ทีมของผมซึ่งเอ่อนั่นก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ที่ตัดสินใจ
จริงๆมันใช้กระบวนการในการตัดสินใจนานไหมกว่าเรา
นานก็นานครับผมนานมากๆนานมากๆเอ่อมันก็คือ มันเป็นเรื่องของ ส่วนตัวมันเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยครับระหว่างผมกับหลายๆคนซึ่ง เราก็ คิดก็คิดหนักครับผมคิดหนัก แต่แต่พอพอคิดไปเรื่อยๆก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ที่ถูกต้องสำหรับผมในในในตอนนี้
เห็นว่ามีพูดคุยกับผู้ใหญ่เขาก็
พูดคุยครับพูดคุยก็ก็คือพูดคุยกันเยอะเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆอย่างแรกผมอยากจะขอบคุณทางช่องสามมากๆแล้วก็ทางผู้ใหญ่ช่องสามมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีเขาคือมันก็ผมก็คงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แหละอันนี้คือความจริงอะครับผม เอ่อ แล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่เยอะแล้วก็ผมมั่นใจว่าทางผู้ใหญ่เข้าใจการตัดสินใจของผมแล้วผมก็ เอ่อ ผมก็เข้าใจการตัดสินใจของผู้ใหญ่ด้วย
บอกว่าความสัมพันธ์กับอะไรแปลว่าอะไรคะ
ก็ความสัมพันธ์กับผมกับเพื่อนๆในช่องด้วยครับผมแล้วก็
ความผูกพัน
ความผูกพันหนูภาษาไทยอ่ะ
ใช่ ความผูกพัน relationship
อ่า
yeah yeah yeah
understand
ใช่ความผูกพัน
ความผูกพัน
ใช่กับเพื่อนๆในเออ
อ๋ออ่าความผูกพัน
ค่ะ
เออ
ก็เลยอาจจะทำให้ตัดสิน
ใช่
จริงๆมีคุยกับเพื่อนมาปรึกษาในแก๊ง
ใจ
ในวังเราไหม
ถ้ามาก็ไม่ได้ไม่ได้อ้าวก็ไม่ได้ปรึกษาครับผมคือมันก็ เอ่อ at the end of the day มันก็คือการตัดสินใจของผมนี่แหละแต่ว่าได้ได้คุยได้ เอ่อ ได้ก็คุยแหละแต่แต่ไม่ได้ขอคำปรึกษาแค่แบบว่าแค่แบบว่าเหมือนบอกให้ทราบมากกว่า
แต่ที่รู้สึกไงว่าเราจากหลังจากที่จบ ซีรีส์ไอ้ละครแล้วมันก็เราก็กำลังมาด้วยแต่อยู่ดีเราก็ไม่ต่อสัญญาคนก็เลยตกใจ
อืมๆๆก็ก็ก็เข้าใจว่าทำไมคนถึงตกใจครับผมแต่ว่า ผมก็อยากให้ทุกคนเอ่อดูว่าผมผมยังไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนครับผมผมก็ยังทำงานในวงการนี้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็อยากจะฝากผลงานของผมให้กับทุกคนด้วยจริงๆ
ประกอบกับมีละครเวทีกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับมีละครเวทีครับผมก็คือเอ่ออันธพาลสองสี่เก้าเก้าครับผมก็ก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผม
เออ
มันก็เป็นเอ่อมันก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของผมที่ทำแบบ จริงจังครับผมก็ก็ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับ
เห็นพี่บอยบอกว่าเราเข้าไป cast เองเลย
ใช่ครับเข้าไป cast เองเอ่อก็คือ เขาก็มีเอ่อถามมาว่าสนใจหรือเปล่าผมก็ก็ตอบว่าสนใจก็คือตามจริงเลยครับสนใจจริงๆแล้วก็ไป cast แบบปกติเลยครับผมก็คือเข้าไป cast ร้องเพลงแล้วก็ cast การแสดงเอ่อแล้วในสุดท้ายเขาเขาก็เลือกผมซึ่งผมก็ happy มากๆครับก็ก็ไม่ได้คิดว่าผมจะได้มีโอกาสเล่น
พี่บอยออกปากบอกว่าเขาทึ่งในความสามารถของเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับพี่บอยแล้วก็ผมจะไม่ทำให้พี่บอยผิดหวังครับ
เอ่อเพราะหลายคนเลยมองว่าพอละครเวทีจบหลายคนนึกว่าเราจะไปเซ็น
ใช่กับพี่บอยพี่บอยจีบเข้าสังกัดหรือเปล่า
สังกัดพี่บอย
โอ้โฮก็ยังยังไม่ได้คุยถึงถึงถึงตรงนั้นครับผมก็ ก็จริงๆสำหรับผมเนี่ย หลังจากนี้ผมก็ต้องไปซ้อมละครเวทีเหมือนกันครับคือชีวิตประจำวันของผมตอนนี้คือมันอยู่กับละครเวทีหมดเลยผมก็ยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคตเอ่อไกลขนาดนั้นก็ก็อยากจะฝากอนาคตไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยแหละ ว่าสมมุติว่าใครมีงานอะไร
พี่ก็ไม่มีอนาคต พี่ดูไร้อนาคตมากตอนเนี้ย
ไว้
ใครมีงานให้ผมก็ติดต่อได้เลยนะครับผมผมก็ก็พร้อมใช่ครับผมผมก็เราก็ต้องเอาตัวเองรอดเนาะ
อ๋อนี่คืออันนี้ฝากร้านอยู่เหรอ อ่ะ อ่ะ ไม่งั้นพี่ถามว่าหลังจากละครเวทีเราจะเป็นนักแสดงอิสระต่อไปหรือว่าจะมีสังกัดเราตามความคิดเรา
ผมไม่มั่นใจเลยครับผมผมไม่มั่นใจจริงๆอ่าแต่ที่รู้ก็คือตอนเนี้ยผมผมดีใจกับกับการตัดสินใจของผม
อืมเรามีความกังวลหรือมีความเก่งมากับความนักแสดงอิสระ
เอ่อก็มีจริงๆไม่ไม่ไม่ได้กังวลครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการที่เราอิสระเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
อ่ะ
ซึ่งสำหรับผมผมเห็นว่าผมยังใหม่อยู่ยังอายุน้อยอยู่ถึงแม้ว่าผมอาจจะเป็นรุ่นพี่ในวันนี้ เอ่อซึ่งคือครั้งแรกนะที่ผมเป็นรุ่นพี่อะ
อ่า
เอ่อผมก็ยังอยากจะเอ่อมีมีมีความเสี่ยง อยู่
อืมอ่ะแล้วโปรเจกต์เรากับอุ้มอ่ะ
ละครจะได้
ครับผมโอ้เรื่องนี้ก็ก็ผมผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ต้องต้องถามผู้ผู้ใหญ่จริงๆครับผมเรื่องนี้ผมไม่ทราบเลย
ตามเนาะ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมหรือว่ายัง
ต้องรอติดตาม เอ่อยังไม่ได้เปิดกล่อง
อ่ะแล้วพอตอนพี่ขอโทษแล้วพอตอนเราออกมาเราได้คุยไหมกับโปรเจกต์นี้
ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเข้าละเอียดจริงจังครับเพราะว่าเอ่อในช่วงนั้นช่องก็ก็เอ่อมีแผนของเขาผมก็มีแผนของผมก็ก็คือไม่ได้ไม่ได้คุยกันถึงถึง detail มากขนาดนั้นเอ่อแต่ว่าต้องต้องต้องไปถามทางผู้ใหญ่จริงๆครับผมผมผมก็รอรายละเอียดเหมือนกัน
อืม แต่เราก็จะมีคิวก็คือถ้าเขาดิวมาว่าให้มาโปรเจกต์
เออ
ก็ก็ครับผมก็ก็มีมีเอ่อคุยไว้แต่ก็ต้องต้องรอดูว่าว่าโอกาสมันมาเมื่อไหร่แล้วก็คิวมันจะลงยังไงเป็นยังไงบ้างครับยังยังไม่มั่นใจไม่ได้ไม่ได้อยากจะอยากจะรับปากใช่
แต่ว่าอนาคตก็กลับมาร่วมงานกับช่องสามได้เหมือนเดิม
โอ้ได้ยินดีเลยครับผมยินดีเอ่อแล้วก็คุณคุณอุ้มอิสยาเนี่ยก็ก็อยู่ช่องสามครับผมก็ก็ทำงานกับพี่อุ้มก็มีความสุขเลยครับใช่
อ่าพูดถึงอุ้มก็ให้กำลังใจอุ้มเยอะไหมคะกับการสูญเสีย
ก็ให้โอ้โฮให้ให้เยอะครับให้เยอะก็ เขาสำหรับเขามัน มันหลายๆอย่างเนาะที่ที่ติดๆกันครับผมซึ่ง ผมก็พยายามอยู่ข้างๆเขาก็ชวนเขาไปกินข้าวแล้วก็เอ่อป้ากบก็ก็ชวนเขาไปดูหนังอะไรแบบนี้ด้วยครับผมก็ก็พยายามอยู่กับเขาแล้วก็ ฝากฝากเขาไว้กับทุกคนด้วยครับคือเขาก็ต้องการความความรักความความช่วยเหลือในในช่วงเวลานี้ครับผมใช่ๆ
มันยิ่งทำให้เราต้องสนิทมากขึ้นกว่าเดิม
<chuckles> ก็ก็สนิทเหมือนเดิมครับผมสนิทเหมือนเดิมใช่แต่แต่ผมอยากจะขอทุกๆคนมามาคุยกันเรื่องสินค้านิดหนึ่งไหม
เรื่องงาน อ่ะสรุปก็คือว่าเดี๋ยวหนูจะถอดเสื้อ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะปเอ่อ
เอาเนี่ยเอาให้เหมือนในโฆษณานะ
อ่า มีไหม
เรา
summer summer จะมีแบบ
เราเป็นรุ่นพี่ต้องทำให้รุ่นน้องดูก่อน
ครูจ๋าครูโอ้โฮเป็นรุ่นพี่ต้องทำให้รุ่นน้องรุ่นน้องดูเหรอ
อ่ะ ใช่น้องได้ทำตามแบบไงเพราะเราโฆษณาเรามาก่อนไง
ก็ประมาณนี้ครับเอาเบาๆนะครับเบาๆก็ได้กลิ่นไหมครับ
เออ ไม่ได้กิน
อ๋อไม่ได้กลิ่นแต่แต่หอมเนาะ
ไม่เอาอย่างนี้
หอมเนาะ
บอ body เราก็ดี six pack เราก็มีเราจะถ่ายเซ็กซี่ไหม
เออเอาเลยเออ
summer นี้อ่ะ
เอ่อคก็ครับผม
ถ่ายอ่ะถ่ายพยักหน้าด้วย
รอดูครับรอดูรอดู
มีแล้วถ่ายไป
อ๋อแสดงว่า
ผมก็มีในไอจีผมไม่เห็นกดไลก์
แล้ว
ไม่ไม่แบบเกี่ยวกับงานเกี่ยวอะไรเงี้ยกดใจอยู่ค่ะคน
ไม่พี่เห็นในไอจีแต่พี่อยากเห็นด้วยตาตาเนื้อเนี่ย
เออ
อ๋องั้นก็ไปดูอีกทีก็ได้ครับ <chuckles>
ไม่ไม่จะมีแผนไหมคะถ่ายแบบ summer
summer นี้ summer นี้เราแบบว่าร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
Summer นี้ก็น่าจะร้อนครับเอ่อสงกรานต์ก็ร้อนครับผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแต่แต่ก็น่าน่าจะมีอะไร
อ่ะก็ฝากติดตามเนาะอ่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับฝากติดตามผลงานของผมไว้เอ่อล่าสุดก็จะมีสองเอ๊ยอันธพาลสองสี่เก้าเก้าละครเวทีครับทางราชดาลัยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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  ครับ
อืมไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เท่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 ขยับไปพี่หน่อย
ครับครับ
อ่ะอ่ะอ่ะบิดตัวบิดบิดตัวมาหน่อยอ่าเออเออไม่เหมือนโฆษณา เท่เออเออเออ